รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกษตรปลดหนี้เกษตรเงินล้าน
ทางกลุ่มเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่ท่าน แล้วก็มีเกษตรอินทรีย์ประเภทไหนบ้างที่ทางกลุ่มได้ปลูกอยู่อะครับ
ค่ะ ของพี่ถ้าพูดถึงกลุ่มเกษตรกรรมยั่งยืนนะคะ
ครับ
สมาชิกที่กลุ่มมี ยี่สิบสาม รายเนาะก็จะยังมีกิจกรรมร่วมกันอยู่ค่ะ มีการออมมีการกิจกรรมที่เขาทำอยู่ เราก็ยังไปดูแลอยู่นะคะ สมาชิกกลุ่มที่รับรองมาตรฐานมีเจ็ดรายค่ะเจ็ดรายมาตรฐานที่ว่าคือมาตรฐาน ถ้าเป็น ยี่สิบสาม รายเป็นเกษตรอินทรีย์ภาคเหนือ แต่เจ็ดรายจะเป็น พี จี เอส ค่ะ มาตรฐานแบบมีส่วนร่วมค่ะ
อืมครับ แล้วก็เขาปลูกอะไรบ้างครับพี่
หลักๆเลยคือปลูกข้าวค่ะปลูกข้าว
ครับ
ปลูกข้าวเลยค่ะในชุมชนอ่ะปลูกข้าวแล้วก็จะมีผักตามฤดูกาลค่ะที่ที่ที่เขาไม่สามารถไปตลาดได้เขาปลูกกินแต่ว่ามันจะเหลือค่ะสิบมัดยี่สิบมัดเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นรวบรวมไปขายให้กับสมาชิกที่ข่วงเกษตรอินทรีย์ค่ะ
แล้วเรื่องตลาดของข้าวกับตลาดผักแล้วครับพี่
เนื่องจากต้นทุนเรามันสูงกว่าพื้นที่อื่นพื้นที่อื่นอ่ะต้นทุนมันจะถูกกว่าของเราต้นทุนมันจะสูงค่ะ
ครับ
ตลาดผักไม่มีปัญหาค่ะขายได้ขายได้ตลอดค่ะมีออกมาก็ขายได้เพราะว่าเราอยู่ ของของเรามีที่จำหน่ายคือเป็นตลาดเขียวเชียงใหม่นะคะ
ครับ
ที่เราพูดถึงตลาดเขียวเชียงใหม่เหมือนตอนนี้ที่ที่กลุ่มของเกษตรอินทรีย์บ้านแม่ตาก็เข้าไปร่วมเนาะที่ข่วงเกษตรอินทรีย์ค่ะกลุ่มจะไปวันเสาร์ค่ะของพี่ไปวันอังคารพฤหัสค่ะเสาร์ค่ะ ราคามันจะมีเกณฑ์ราคาอยู่ที่ข่วงข่วงก็จะมีเกณฑ์ราคาอยู่ว่า ช่วงนี้เราจะขายเท่าไหร่
อืม
อ่ากิโลละเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ข้าว
เป็นราคากลางของตลาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่ที่ข่วงจะมีราคากลางทุกอย่างค่ะผลผลิตทุกอย่างข้าวผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีราคา ข้าวของเราต้นทุนเราจะสูงกว่าพื้นที่อื่นค่ะเรายกตัวอย่างเนาะอย่างพื้นที่อื่นเขา ต้นทุนเขาถูกถูกจากแรงงานคิดจากค่าแรงงานนะคะที่อื่นเขาถูกสองร้อยกว่าบาทเงี้ยค่ะแต่ของเราต้นทุนมันสูงแต่มันมันขายได้ค่ะข้าวมันขายได้ราคาได้
ครับ แล้วแล้วช่วงนี้ราคาข้าวอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นของสันกำแพงก็จะเจ็ดสิบบาทค่ะแต่ถ้าเป็นพื้นที่อื่นหกสิบบาท
อ๋อ เรื่องการแปรรูปล่ะครับ
จริงๆเราไม่ได้คนรุ่นใหม่เนาะแต่เราก็ทำแบบคนรุ่นใหม่เราต้องคิดทันค่ะ
ครับ ครับ ครับ
กระแสมาดีค่ะแรงค่ะเรื่องการแปรรูปอย่างเรื่องตอนนี้เราทำแป้งข้าวเนี่ยถ้าถามว่าเราก็ยังไม่เจอใครที่ทำแป้งข้าวอะค่ะมีแต่เราทำอยู่ตลาดไปได้ดีค่ะเราแล้วเราก็ไปเจอผู้บริโภคด้วยผู้บริโภคที่เขาใช้แป้งข้าวค่ะสำหรับทำเบเกอรี่อะค่ะ
ครับ อ๋อทำเบเกอรี่นะครับ
ตอนนี้กระแสคนทำเบเกอรี่
ครับ
แป้งข้าวอะค่ะมีเยอะเราก็เลยเรารู้สึกว่าเราโชคดีไปเนาะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นข้าวแป้งข้าวกิโลละร้อยยี่สิบค่ะ
แป้งข้าว อืม
จากที่เราขายข้าวข้าวกล้องเจ็ดสิบนะคะ
อันนี้เราขายออนไลน์ด้วยเลยใช่ไหมครับ
เราก็จะขายที่ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราขายออนไลน์ด้วย ขายได้ทั่วเลยนะคะ ตอนนี้ขายไปอีสานก็ได้
อ๋อ
ไปทางใต้ไปกรุงเทพเนี่ยได้อยู่ค่ะได้อยู่
ครับผม
พัฒนาก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ พัฒนาตั้งทั้งผลผลิต ทั้งที่เราแปรรูปทั้งแพคเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่อยๆเดินค่ะ ยังยังไม่เดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ก็ได้มีคนรุ่นใหม่ที่คืนถิ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้เข้ามาช่วยการจัดการเรื่องแพคเกจจิ้งหรือว่าการโฆษณาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วทางกลุ่มนี้มีการสอนเรื่องเกี่ยวกับออมออมเงินด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ มีค่ะ กลุ่มจะมีการออมประจำเดือนเหมือนเหมือนที่เราอยู่ในกลุ่มค่ะ
อ๋อครับ
ทุกเดือนเราก็จะมีการออม มันจะอาจจะเป็นวันละบาท เดือนละห้าสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่แล้วแต่ว่ากลุ่มที่เราอยู่อ่ะเขาจะมีกฎระเบียบของเขาอยู่ค่ะ เราจะปฏิบัติตามกฎระเบียบของกลุ่มอยู่ค่ะ
ครับผม หลังจากที่เรากลับมาจากโรงงานเนี่ยครับเรามาทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยครับอ่าชีวิตพี่ดีขึ้นไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพของเราดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นค่ะว่าสิ่งแรกเลยที่ได้จากการที่เรากลับมาจากโรงงานเรากลับมาอยู่บ้านแล้วเรามาทำเกษตรนะคะ
ครับ
สิ่งแรกเลยคือพี่อ่ะพี่จำจนทุกวันนี้นะแม่พี่บอกว่าแม่มีความสุขมากที่เรามาอยู่บ้านนะคะเพราะว่าตอนเราทำโรงงานเงี้ยวันเสาร์อาทิตย์เราจะไม่ได้หยุดแม่จะถามว่าวันอาทิตย์นี้ทำโอทีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
เราต้องไปทำโอทีเสาร์อาทิตย์เนาะพอเราเป็นเกษตรอินทรีย์อะตื่นสายก็ได้ค่ะนอนตื่นสายก็ได้ไม่มีใครมาเรียกมาปลุกเราจะทำงานเวลาไหนก็ได้เพราะมันอยู่ในพื้นที่เราเนาะค่ะ
ครับ อา ครับ ครับ สุขภาพจิตดีขึ้น ครับ
แล้วเราก็มีเขาเรียกอะไรอะความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ในครอบครัวเราอะค่ะ
ครับ
เนาะเราอยู่บ้านเรามีเวลาอยู่บ้านดูแลพ่อแม่ลูกค่ะ
ครับ
ถ้าเราไปทำงานอะเราจะไม่มีเวลาในส่วนนี้มันจะหายไปเลยค่ะมันจะหายไปเลยจริงๆนะคะที่ผ่านมาพี่เป็นแบบนั้น
ครับ
เราร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะเลิศล้ำลือไกล โลกเชื่อถือฝีมือไทย ภูมิปัญญาและภาษาไทยของเรา พื้นป่างามแผ่นน้ำชื่นช่ำสวยเกินจะสรรคำมากล่าวใต้แสงตะวันและดวงดาวแสนแพรวพราวราวสวรรค์บนดิน รักไม่มีวันรู้สิ้น รักแผ่นดินไทย รักไม่มีวันรู้สิ้น
รัก เหนือยิ่งชีวิน
รัก แผ่นดินไทย
สุดท้ายนี้ก็อยาก ให้พี่แอ้ฝากกับ เกษตรกร ที่สนใจที่จะหันมาทำเกษตรอินทรีย์ว่า ดีอย่างไร หรือว่ามีประโยชน์ต่อเราอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าถามว่าอยากอยากชวนให้คนมาทำเกษตรอินทรีย์นะคะ บางทีอ่ะเราเราไม่เจอปัญหาเราก็ไม่รู้ใช่ไหมถ้าเราเจอปัญหาอย่างช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดมันจะมีคนรุ่นใหม่กลับมาอยู่บ้านเยอะมาก
ครับ
เราก็ต้องไปไปไปหาเขาเนาะหรือว่าถ้าเขาสนใจเขามาหาเราเราก็จะคุยกันก่อนว่าเขาถนัดทำเรื่องอะไรค่ะ เขาคนที่มาเขาถนัดเรื่องอะไรเราก็จะไปสนับสนุนเขาในส่วนที่เขาถนัดมันจะไปได้ดีถ้าถ้าเราบอกว่ามาทำอันนี้นะต้องมาทำอันนี้นะบางทีทำแล้วไม่สำเร็จค่ะเขาก็จะหมดกำลังใจเราจะไปส่งเสริมเขาเรื่องเรื่อง สิ่งที่เขาถนัดอย่างอย่างช่วงนี้ค่ะกระแสมาดีมากที่ที่ที่แม่มาทำแล้วแม่มาทำที่จิ้งโก่งกับกลุ่มเกษตรสีบ้านแม่ตานะคะ
ครับ ครับ
มันเป็นอะไรที่ดีง่ายแล้วก็มันเห็นผลเร็วค่ะเห็นผลเร็วเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาแค่
ครับ
สองถึงสาม เดือนนะคะเราก็เอามารวมกันอย่างอย่างตอนนี้ที่กลุ่มอะทำเรื่องแป้งข้าวใช่ไหมคะ
ครับ
กระแสแป้งข้าวเรื่องเบเกอรี่ทำเบเกอรี่ได้มีจิ้งโก่งค่ะจิ้งโก่งที่เป็นโปรตีนนะคะโปรตีนทางเลือก
ครับ ครับ
สามารถเอามามารวมกันกับแป้งข้าวค่ะเอาไปทำเป็นเบเกอรี่อย่างยกตัวอย่างเช่นคุกกี้แป้งข้าวจิ้งโก่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็พัฒนาตอนนี้ทำเป็น ผลผลิตออกมาแล้วแต่ว่าต้องรอ
ครับ
packaging ค่ะตอนนี้รอ packaging เราอยากให้เราอยากให้เด็กๆที่ที่สนใจแล้วก็เข้ามาเรียนรู้มาร่วมกันบางคนอาจจะต้องบางคนอาจจะถนัดเรื่องการทำขนมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เราก็เอามาทำขนมบางคนอาจออกแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
บางคนอาจจะขายออนไลน์ได้อย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้คนรุ่นใหม่ที่สนใจเข้ามาค่ะเข้ามาช่วยกันพัฒนาทั้งชุมชนด้วยตนเองด้วยแล้วก็จะได้มีเวลาอยู่บ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับเป็นไงบ้างครับ ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับให้มาทำเกษตรอินทรีย์ กันนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่แอร์เล่าให้ฟังนะครับก็ได้ทั้งสุขภาพจิต มีเงินเก็บแล้วก็ได้อยู่บ้านด้วยนะครับ ก็ความสัมพันธ์ภายในบ้านก็จะได้ดีด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้มาปลูกเกษตรอินทรีย์กันเยอะๆนะครับครับผมสำหรับวันนี้ผมและพี่แอร์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อุ่นไอ แผ่นดินนี้แสนโชคดี ที่เกิดเป็นคนไทย
แผ่นดินทองของคนรวยน้ำใจ เอกลักษณ์ยิ้มละไม
ยิ้มสยาม เราร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะเลิศล้ำลือไกล โลกเชื่อถือฝีมือไทย ภูมิปัญญาและภาษาไทยของเรา พื้นป่างามแทนน้ำชื่นชม สวยเกินจะสรรคำมากล่าว ใต้แสงตะวันและดวงดาว แสนเพลิดเพราวราวสวรรค์บนดิน